ปลายเล็บนะครับ เหมือนกับลักษณะทางภาคเหนือนะครับ แต่ไม่ใช่ แล้วก็มีดอกไม้นะครับ สีขาวอยู่บนหัวนะครับ การรำภูไทนะครับ ของจังหวัดสกลนครของเรานะครับ ถือว่าเป็นการนมัสการนะครับ บูชานะครับ ภูไทพญานาคนะครับ เสือนะครับที่หน้าอกนะครับ แล้วก็ลงน้ำมนต์ลงคาถาอาคม เรียกว่าเป็นของขลังนะครับ ส่วนขานะครับ เป็นลายจอกแหนนะครับ ในสมัยก่อนถ้าผู้ชายไม่สักลายนะครับ ผู้หญิงจะไม่ชอบนะครับ ไม่ชื่นชอบ เหมือนคำพังเพยที่ว่าขาไม่ลายบ่ให้กายนะครับ ขากบขาเขียดยังลาย ขาอ้ายบ่ลาย ก็จะอาศัยเป็นวัดเป็นสถานที่หลัก ฉะนั้นเมื่อมีงานประเพณีนะครับ หนุ่มสาวก็จะได้เจอกันนะครับ เลือกคู่ที่จะมาฟ้อนรำนะครับ ที่ตนเองชอบนะครับ มาเกี่ยวพาราณสีนะครับ มาสัมผัสต่อนะครับ การต่อสู้ต้องมีการไหว้ครูนะครับ ท่าแรกนะครับ
ในท่าแรกนะคะก็จะเป็นท่าเสือออกจากเหล่าค่ะ
นะครับ เป็นประดุจเสือโดดออกมาจากพุ่มไม้โดยเร็วนะครับ
และท่าที่สองนะคะก็จะเป็นท่าแยบสามขุมค่ะ
นะครับ เป็นการแสดงพละกำลังนะครับ การหลอกล่อนะครับ
ในท่านี้นะคะก็จะเป็นท่ากุมภัณฑ์ถอยทัพค่ะ
ก่อนนะครับ คุณครูฝึกซ้อมนะครับ คุณครูวรุณี คุณพรวิโรจน์นะครับ คุณครูชนิสรา ราชธิลา คุณครูวรังคณาใจจันทร์ คุณครูสมรักษ์พกตา และนางสาวนัทยาหานมนตรีนะครับ แล้วก็นายชลวัฒน์ปรมาศนะครับ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ